เอา ผู้สาวมาหาครับ ไปหาผู้สาวก่อนเฮา ปิดหน้าให้นะ
อย่าทายเขา
ได้หยังมาฝาก
เขาเพิ่งตื่นนอน เขา
เพิ่งตื่นนอน
อืม
โอ้
ไม่ใช่เขาหัวเขา
ได้หยังมาฝาก
ได้น้ำแข็ง
ได้น้ำแข็ง
มื้อนี้วันวิสา วันพระใหญ่
วันวิสาล่ะเป็นหยังอ่ะ
ไผบ่ขายเหล้าขายเบียร์
แม่นบ่
อืม อย่าทายเลขห่วย อุ้ยเลข เขาจะเครียดแล้วนะ
เป็นหยัง
อืมทายเขา
อืม
เขาเพิ่งตื่นนอน
เพิ่งตื่นนอน
เขาบ่เฟรช
โอ้ นี่แหละครับ หน้างานมาขุดถมสระอู้คือหลอกลงไปเลิกแต่เจ ตึกดาซะเนาะ ดินมันบ่พอเนาะ
เพิ่นคือบ่หลอกทางสูงทางที่
ทางพี่มันก็สูงเด้ ทางพี่มันต่ำเนาะมันแต่ก่อนมันมีคันนาอยู่นี่ มันก็สูง เดี๋ยวจักสิหลอกไปจั่งใดแล้วเอาหม้องนี้แล้ว เอาเอาเอา เอาไปเอามาหม้องสระมันสูงกว่าละตัวนี้ ได้เคลียร์ดินกลับมาคืนละตัวนี้
ยัง เหมือนเหมือนหน้าทางพี่มันสูงกว่าเดะ
มันสูงกว่าอยู่แล้วเพราะแต่ก่อนมันมีคันนาอยู่นี่ไง
อืม อ้ายบ่ยอมบอกทางพี่ หรือจั่งใดทางพู้นก็สูงคือกัน เป็นโนนโนนแม่นบ่
ทางพี่ก็สูง
แต่ว่าเขาบ่เห็นตอนแรก
แนวแต่ก่อนหม้องนี้มันหลอกเนาะ เอาระดับนั้นแล้ว <laughs> ว่า ค่อยขันคันนาแต่นี้ก็ได้ อืม มันต้องขันอีกแหละ มื้อนี้คือน่ารักแท้ ฮะ
มีรางวัลให้คนน่ารักบ่
โอ้น่ารักแท้วะ
มีรางวัลให้คนน่ารักบ่
มี
อิหยังอะ
เออ
ว่าอย่าทายเขา เขาอยากอาย
เอาส่ำนี้ล่ะครับเขาบ่ให้ถ่ายเขาบอกว่าเขาอยากอาย
เพิ่งตื่นนอนใหม่ <laughs> อีอ้วน มาเล่นนะมึงละ ขี่รถหนีแล้วนะ
อ่ะ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาหนีจาก เดี๋ยวไปจัดการเขาก่อน